สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงกมลช่วยชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรักษ์งามแสงค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งนครนายก ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงบทบาทสมมุติ เกี่ยวกับการประเมินพัฒนาการเด็ก แบบสังเกตและพฤติกรรม ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เอ้ามันหยุดยังวะ
อย่าพูดน้องซู สวัสดีค่ะเด็กหญิงธัญรัตน์
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ทานข้าวเช้ามาไหมเอ่ย
ทานมาค่ะ ทานไข่ดาว
ดีมากค่ะ ครั้งที่แล้วทานน้ำอัดลมไม่มีประโยชน์เลย
ค่ะ
ไหนดูซิวันนี้ตัดเล็บมาหรือเปล่า
ตัดแล้วค่ะ
ดีมาก แล้วก่อนรับประทานอาหารได้ล้างมือไหมคะ
ล้างแล้วค่ะ
โอเคค่ะมายืนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ ดูซิโตไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคค่ะ ดีมากเลยค่ะ ตามเกณฑ์นะคะ หันหลังเลยค่ะ วัดส่วนสูง ดีมากค่ะ ปีนี้เจริญเติบโตเร็วมากเลยนะคะ เดี๋ยวมายืนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กหญิงธัญรัตน์นะคะ เดินถอยหลังตามแนวเส้น เห็นแนวเส้นไหมคะ
เห็นค่ะ
เดินถอยหลังตามแนวเส้นไปสุดนู่นเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 โอเค ดีมากค่ะ ต่อไปกระโดดขาเดียวไปข้างหน้าให้คุณครูดูหน่อยสิคะ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 โอเคปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากนะคะ ครั้งที่แล้วยังทำไม่ได้ ครั้งนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ จากการประเมินพัฒนาการเด็กแบบบันทึกสังเกตและพฤติกรรมนะคะ ลักษณะพัฒนาการที่สำคัญของเด็กในระยะนี้ คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเคลื่อนไหว การทำงาน และระบบประสาทกล้ามเนื้อ การพัฒนาความสามารถในการควบคุมร่างกาย การบังคับส่วนต่างๆของร่างกาย และการมีสุขนิสัยที่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันพุธค่ะ
เอาวันนี้คุณครูมีกิจกรรมจะมาให้เด็กๆทำ อยากทำไหมคะ
อยากทำค่ะ
วันนี้คุณครูจะให้วาดรูปผลไม้แล้วก็ระบายสีนะคะ เสร็จแล้วให้หนูออกมาเล่าให้ครูฟังว่าทำไมถึงชอบผลไม้ชนิดนี้
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยค่ะ
วาดผลไม้เหรอคะคุณครู
ใช่ค่ะ สวยมาก
หนูชอบแอปเปิ้ลค่ะคุณครูสวยดีค่ะ
ลายสีก็สวย วาดก็สวย
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ไหนดูซิทำไมถึงชอบแอปเปิลคะ
เพราะว่ามันกรอบอร่อยดีค่ะคุณครูแล้วก็สีแดงสวยดีค่ะ
และแอปเปิลมีสีอะไรบ้างคะ
มีสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับการสรุปและการประเมินพฤติกรรมเด็กนะคะ ด้านร่างกายนะคะ จะเป็นทฤษฎีของ กีเซลค่ะ เด็กจะได้พัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กและมัดใหญ่ในการหยิบจับสิ่งของ พัฒนาการทางด้านอารมณ์นะคะ จะเป็นของฟรอยด์ค่ะ เด็กจะมีความสนุกสนานในการทำกิจกรรม และเด็กจะมีความสุขค่ะ ทฤษฎีด้านสังคมนะคะ จะเป็นของอีริกสันค่ะ เด็กจะได้ แลกเปลี่ยนความคิดกับครูนะคะ สร้างปฏิสัมพันธ์กันค่ะ และทฤษฎีทางด้านสติปัญญานะคะ จะเป็นของเพียเจค่ะ เด็กจะเกิดความคิดสร้างสรรค์และเกิดความคิดตามจินตนาการของตนเองค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ